อันนี้คือการใส่เฟรมนะโดยช่างหนิงนะครับ รถแต่ล่างมาเรียบร้อยแล้วครับ ล่าง จริงว่าล่างกับเฟรมนะล่างรถก็คือล่างโค้งรถหมดเลยนะครับ โค้งรถหมดอะปืนเบาะถังน้ำมันอย่างผมก็ล่างหมดครับ แล้วก็หน้าผมหน้าปัดอะไรอย่างผมก็ล่างหมดเลย ถ้าเป็นคนก็จกใส่ออกมาล่างนี่นะครับจำสีถนนใส่นั่นนะครับ แล้วเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ลอกก็เป็นสนิมก็ผมเอาน้ำมันหมูเข้าตาเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ติ้วเลย นะครับแล้วก็ ใส่บังลมหน้าไปนะครับซ้ายขวาครับ ตะกร้านี่คิดว่าบ่ใส่พอตะกร้านะครับพอไปดูอันเก่านะมันเก่าไปครับถ้าเป็นซาเล้งนี่เขาบ่ได้ไปไหนเขาบ่ต้องใส่ก็ได้เนาะเพราะมันใจการบ่ได้แล้วครับ แต่กระจกผมก็ใส่ขึ้นแล้วนะสองข้างนี่ เฟรมใส่ละ ล่างเรียบร้อยละ ตะกี้ผมไปหาช่างเรียบร้อยละ ช่างเปิ่นบ่อยู่เด้อ ช่างที่ว่าเขาอย่าใส่สเตอร์นี่นะ เรามาดูตอนนี้ครับ ตะข้างนี่นะที่อันนี้คือ บังโซ่รถนะครับ บังโซ่ที่ว่ากัวเตียวก็กัวซินก็กัวจีวรตุเจ้าก็เขาไปหวันนี่นะที่เขาว่ากันนะครับผมยกตัวอย่างให้มาได้นะครับ แล้วก็เขาได้ของเอกมาเนาะ นี่นะเขาแต่งไปน้อยแล้วนะครับตะกี้นี่เขาตัดนี่ออกเนาะนี่เนาะเจียไปแล้วแต่บ่ได้ถ่ายตอนเจียนะวิดีโอเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว พอผมเอามาใส่นี่นะครับมันก็ ผมก็คาดคิดนะครับว่าหูจะตรงแต่มันก็ตรงเลยนะครับบ่ต้องได้เจาะเดี๋ยวใส่มันก็เป็นลักษณะนี้เนาะกันไว้ห้องก็ดีนะครับเกิดมีลูกมีหลานหรือว่ามีไข่เขาฝั่งเนาะทำงานเพลินนะเขาบ่ได้ ระวังมันเนาะ ถ้าเนี่ยจี้เรียบร้อยปุ๊บนะเดี๋ยวเขาใส่สเตอร์ยังไงนะมันก็จับพอดีนะครับมันก็วงมันใหญ่มันก็ได้พอดีครับ อันนี้เขาได้สัมปทานของ
นายบุญเกิด
HX นะครับเทศบาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าจะได้วันหูค่าช่างมาก็จะให้ช่างไปใส่สเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ ยางกันกระชากก็คือตัวนี้นะครับที่ผมเอานี่ออกนะครับนี่มันอยู่ในนี้นะครับยางกันกระชากนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจับโซ่พอนะ มันเป็นเจนี่นะครับจับโซ่แล้วก็มันฟรีน้อยเนาะ มันคือว่าเขาห้องว่ายางตรงไหนเนี่ยครับที่อยู่ในเนี่ย มันหลวมครับมันต้องเปลี่ยนครับ ถ้ามันซึกแล้วครับถ้ามันอยู่กับคนเฒ่าเนาะบ้านอื่นเนาะที่จะขายเขานี่มัน เหมือนแล้วมันก็มีการซึกหรอเขาว่ามันบ่ได้ เสียมันซึกเนาะซึกหรอตามอาการครับ แล้วก็ไปห่อตั้งลายนี่นะครับนี่ผมจี้นี่นะครับอันนี้คือตรงไหนนี่มันจะมีผ้าใบเบรกเนาะเดี๋ยวคุณผูกเขาห่อผ้าใบเบรกก่อนนะครับ ว่าผ้าใบเบรกเนี่ยอันหลัง มันก็ยังมีอันหลังมีอันหน้าของห้องว่าเป็นดั้มเนาะรถรุ่นนี้เป็นดั้มว่าตรงไหนเนี่ย มันมี เหลือนักเหลือน้อยคือว่ามันบางหรือว่ามันหนาครับ ถ้าตามสมควรที่ผมพิจารณาแล้วก็ถ้าจะได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนถ้าบ่เปลี่ยนก็ถ้า save ได้ผมก็จะ save ไปก่อนเนาะตั้งหน้าก็เป็นดั้มเหมือนกันครับ ครับ แล้วก็ ตะกี้ได้เอาน้ำมันใส่ไปในนี้เนอะของสลาซักเนอะหรือว่าสั่งซักเนอะของ แฟนโบนั่นน่ะเอาใส่ในนี้ไปละแล้วก็ขี่ไปพุ่นเนาะ ที่ข้านอีแม่จะว่าป้าก็เลยเอาใส่นี่ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสักกำก็ถ้าจะแล้วละถ้าแล้วแล้วเดี๋ยวสักกำผมจะไปหอควายไปเอาหาควายกำครับ
ไปสองรอบแล้วควาย
เนาะ ไปสองรอบละเดี๋ยวไปหอแล้วแมลงจะเอาหญ้าไปฮื้อควายกำหนึ่งก้อน นะครับ อันตะอี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมซ่อมรถกันนะช่างหนิง ยูฮูยูฮู อีเลียมเลียมอีเลียมอีเลียม